ณภัทรครับ
พัชชานิดค่ะ
เฟียสนะครับผม
ซึ่งเรื่องนี้เองผมอ่ะก็เล่นด้วย กูเกลียดตะหลิวเรามากเลย
เอ้ย
พี่โอ้โห ไม่รู้
ปัญญาอ่อนใช่ไหม
มันแตะ
เนี่ยโคตรอร่อย นุ่มปะ
แก้มเหรอ
คิมิโนโตะ
เมื่อกี้เพลงอะไรวะคิมิโนโตะ